โอเคขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนคุณจะได้กับผมวันนี้อยู่กับผมฟรีตัวนะครับผมฮ่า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 
โฮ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 สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
คุณคือใครครับผม
สวัสดีครับ ผมคือพี่อุยครับ พี่อุยเมเปิลเลนครับ
โอเคครับพี่อุยวันนี้จะมาทำอะไรกันครับพี่อุย
วันนี้นะครับเราก็จะเล่นมาเล่นแบบ Draw Bus Simulator เลยครับ น้องฟิวโตสั่ง
โอเคเราทำเสียงปกติกันดีกว่านะไอก็ในวันนี้นะครับทุกคนเรากับไอนะครับก็จะมาเล่นแบบว่า Roblox ที่มีชื่อว่า
<laughs> อืม
The Bus Simulator ก็คือมันจะเป็น
ใช่แล้ว
map แบบว่ามันเป็นไอรู้จักเกม Doors ใช่ไหมไอทุกคนน่าจะรู้จักนะครับ
รู้จักสิ
ใช่ก็คือจะมาเล่นกันแบบ Simulator ก็วันนี้คือเขาให้เราไปเอาสัตว์เลี้ยงก่อนไอ
โอ้ my god พี่โตแล้วเราจะได้สัตว์เลี้ยงที่มันดีเหรอไหนลองสิ
ใช่เหรอเนี่ยมันต้องสุ่มหรือเปล่า
โอ้ได้ common มาไม่นะ
เอามาสุ่มได้ฟรีเหรอ
คิดว่าอาจจะสุ่มได้ฟรีจริงด้วย
เราได้ตัวอะไรเราได้ Baby Screech ได้สกรีดอะเอาปรับเป็น
ใช่แล้วได้สกรีนเหมือนกัน
โอเคมันบอกว่าเราใส่เพรสตรงนี้ตรงกระเป๋าครับทุกคน
โอ้เหมือนจะสุ่มได้ฟรีแค่2ครั้งหรือเปล่าอ๋อไม่นะ
ถ้าไม่ใส่ไม่เห็นได้เลยทุกคนทุกคนผมโดนหลอกดาวพี่โดนหลอกดาว
อะไร ฟรีโต๊ดนี่ไงมันก็ใส่แล้วไม่ใช่หรอ
แป๊บหนึ่ง
นี่ไงได้สกรีนมาอยู่ที่ตัวแล้ว
ทำไมเราใส่ไม่ได้อะทุกคนเอาใหม่ครับทุกคนเอาใหม่เอาให้ม่เอาใหม่
โอ ฟรีโต๊ดทำไมฟรีโต๊ดไม่ได้
อุ้ยได้รัชไอพี่ได้รัช
เฮ้ยใช่ได้บีบี้รัชเหมือนกันอุ้ยฟรีโต๊ดใส่รัชแล้วอยากได้แอมบูชอะครับ
พี่ได้รัช ไอนี่ มันบอกว่าให้เราไปทำลายสิ่งของอ๋อก็คือนี่ไงไอคือเรากดอยู่ว่าครั้งหนึ่งเราก็จะตีสิ่งของไออย่ารัดพี่นะ
ไม่จะลา
ไอ
อะไรพี่โต๊ดโวยวายไปได้เราใส่สัตว์เลี้ยงได้กี่ตัว
น่าจะใส่ได้ดูตรงกระเป๋าก่อนนะใส่ได้ ใส่ได้30ตัวเหรอไม่น่าใช่มั้ง
โอ้โหบ้าใส่ได้เหมือนจะใส่ได้สูงสุดแค่3ตัวนะพี่โต๊ด
อันนี้คือมันสุ่มฟรีเหรอ
เหมือนจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมไม่นะแต่ว่าคือโอ้ไม่นะอยากได้แอมบูชจังเลย
สุ่มสุ่มสุ่มจนกว่าจะได้สุ่มสุ่มสุ่ม
สม อะไรฟิลโต๊ดอยากได้แอมบูชใช่ไหม
ใช่พี่อยากได้แอมบูชแต่ว่าพี่ล้มเลิกความพยายามแล้วนั่นพี่ไปอีกห้องนึงดีกว่ามันบอกว่าให้เราไปอีกห้องนึงนะครับผมไป
อีกห้องนึงไปแล้วได้อะไรอ่ะ
รู้สึกว่าจะมีของที่ตีแล้วได้เงินมากยิ่งขึ้นนะพี่ว่าจะตีเตียงเบสวอล
ตีเตียงเบสบอล
<laughs> เบสวอล
อ๋อมัน AFK ฟาร์มได้ด้วยแฮะ
ตอนนี้พี่มีเงินอยู่285 บาท
ตอนนี้ไอมีเงินอยู่15 บาทโอ้ my god <laughs> เอ้อพี่โต๊ดก็รวยเดี๋ยวพี่โต๊ดรวยแพ้เราแหละทุกคน
พี่รวยมากทุกคน ตรงนี้มีอะไรบ้างโอ้ยมีบ็อกซี่โบด้วยทุกคนแต่เหมือนจะต้องซื้อแฮะ
ตอนนี้เรายังเป็นนูบกันอยู่เลยอ่ะพี่โต๊ด
ใช่พี่เป็นดอม
ดอมพี่ต้องเป็นด่อม
ใช พี่เป็นยอม พี่ก็
อ๋อเราจะไปห้องที่สองเราต้องใช้ตังค์เท่าไหร่
ต้องเดินไปดูนะ
เหมือนจะใช้100แฮะ
100เหรอ Let's go
ใช่ โอ้ my god พี่ต้นได้ตังค์ครบแล้วเหรอ
ใช่ พี่รวยมาก พี่ตีเตียงอันหนึงได้มันตั้ง400
ว้าวเตียงได้ตังค์เยอะจังเลย
มันมีตรงโปรไฟล์ตรงรูปเหมือนหุ้นด้านซ้าย มันมีให้อัปเกรดพลังนูฟเพื่อเพิ่มเหรียญด้วยนะ
หุ้น โอ้อัพเป็น 1K ต้องอัพต้องใช้ตังค์เยอะเลย
แล้วก็เหมือนมีผีตั้ง64ตัวที่เรายังหาไม่เจอไอ
หาผีต้อง64ตัวเลยเหรอโอ้เดี๋ยวนะกล่องนี้พลังต้อง5,000โอ้ my god
อายตีกี่ชาติถึงจะหมดครับ
น่าจะ30ชาติครับน่าจะไม่ไหวนะครับเราต้องอัปเกรดตัวเราเองและสัตว์เลี้ยงของเราเพราะฉะนั้นเราต้องไปสุ่มให้ได้ Ambush หรือเปล่า
เจฟชอบบอกว่า need more power นะชอบอยากได้ more power หรือเปล่าสามารถมาสุ่มได้ใช้ 1,500 เหรียญ
เฮ้ย โอ้ my god แต่มันแพงเกินไปแล้ว
1,500 เหรียญโอ้ my god มันแย่มาก
ใช่แล้วมันแย่สุดๆไปเลยฮือพี่โตนไม่นะเตียงนี่ต้อง 6,000
เกมนี้ค่อนข้างใช้เวลาครับทุกคนเอ้ยอาจจะอายแต่ว่ามันตีเรื่อยคือแบบเงินมันเข้าตัวด้วยนะ
ใช่แต่ว่าเราช่วยกันตีได้เปล่าหรือมันแยกกันแฮะ
น่าต้องแย่งกันนะอาย
อืม
ถ้างั้นเรา
แต่เอ๊ะจะ
จะไปแย่งของเพื่อนดีไหมดีป่ะดีป่ะ
อาหามันดีเหรอฟรีโตสมัน
ดี
ดูมันคนไม่ดีหรือเปล่า
ถ้างั้นพี่กลับไปด่านแรกดีกว่าเพราะพี่รู้สึกว่าพี่ไม่เหมาะสมกับที่นี่เลยนะ
เออใช่แล้วเราตีหมดไปแล้วเราจะตีไม่หมดเพราะว่าเลือดมันเยอะเกินไปตรงนั้น
ตีตู้ 2,000 นี่แหละ
ตู้2,000
อย่ามายุ่งกับพี่นะอายที่นี่เป็นของพี่เว้ย
ไม่เราจะลาดฟรีโต๊ะเรารอเลยเราเก็บตังค์1,000อัปเกรดดีกว่าอัปเกรดให้เราแข็งแกร่งขึ้นจาก noob
มันอัพอะไรวะมันคือการนูฟ
เหมือนจะเป็นการอัพ power คูณ1แล้วก็คอยบวก 10%โอ้ฟรีโต๊ะลองกด
มีการกด skip ด้วย
skip ดูสิ
โอ้เสียตังค์โอเคผมไม่มีตังค์ครับผมจน
โอ้ทำไมฟรีโต๊ะไม่มีตังค์ครับ
เป็นเพราะทุกคนไม่ดูคลิปพี่ยังไงล่ะ
โอ้ฟรีโต๊ะมันไปได้ถึงห้องที่17เลยอะ
อายวันนี้เราทำ challenge กันเราไปห้องที่20กันเลยครับทุกคนไปกัน
เดี๋ยวมันจะไปห้องที่20ได้ยังไงก่อนเนี่ยเมื่อมันมีแค่17ห้องอะฮะ
นี่ขนาดเลือดเมื่อกี้เลือดเท่าไหร่วะตีจะ800มั้งโอ้โหลดมาแบบน้อยมากเลยทุกคน
นั่นน่ะสิไม่เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะรอรัดฟรีโต๊ะตอนวินาทีสุดท้ายนะทุกคน
อายพี่คงจะเสียใจมากเลยนะ
โอ้ไม่นะฟรีโต๊ะฟรีโต๊ะก็เสียใจไปคนเดียวละกันเพราะว่าเราอะไม่เสียใจกับฟรีโต๊ะหรอกนะมาเรามาแย่งฟรีโต๊ะตีด้วนฮึบโอเค เราได้มาแล้ว
อาย
อะไรฟรีโต๊ะมันแบ่งตังกันหรือเปล่า
ได้ครับทุกคนได้ครับ
นี่ฟรีโต๊ะมาตีเตียงกันแล้ว
ไม่ตีครับไม่ตีครับเราได้แอมพี่ได้
ว่าแต่ฟรีโต๊ะ
ambush
ได้หรอไม่ฟรีโต๊ะสามารถกดไม่เอาได้ด้วยนะว่าตอนนี้เรา
ใช่ แต่ว่ามันใส่ได้สูงสุดแค่3ตัว
ฟรีโต๊ะก็กดอันก่อนสิกดยกเลิกใส่ก่อนสิ
โอเคเรียบร้อยโอเคดีนะ
แต่ตอนนี้เราสามารถอัปเดตได้แล้วฟรีโต๊ะตอนนี้เราหูเราเป็นเบคอนแล้วฟรีโต๊ะฮ่าฮ่า
จริงเหรออายเป็นเบคอนแล้วเหรอ
ใช่เป็นเบคอนแล้วตอนนี้
แล้วอายทำอะไรได้บ้าง
ก็เป็นแบบอยู่บนเตา เราอยู่บนเตาเราเป็นเบคอนใช่ไหมล่ะ
อร่อยมาก ไม่ใช่หมายถึงเบคอนที่ไออัพมันได้อะไรบ้างไม่ใช่เบคอนไม่ใช่เบคอนบันนูนเว้ย
อ๋อ อ๋ อ ก็คือมันจะได้ตังค์เพิ่ม 10% เว้ยฟรีโตสแล้วมันก็จะตีแรงขึ้น
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้งั้นเราอัพดีไหมทุกคนหรือว่าเราซื้อตัวละครก่อนดีอัพเลยละกันทุกคนนี่อัพตามไอนะครับ
โอ้ไม่นะทุกคนทำไมพี่ไม่ได้ ambush เลย
Nope Nope
ไม่นะฟรีโตสว่าใคร noob ตัวเองหรือเปล่ายังเป็น noob อยู่เลยเราเป็นเบคอนแล้ว
เบคอนตอนนี้พี่ก็เป็นเบคอนนะพี่บอกให้
จริงเหรอเอ้ยได้
ใช่
ambush แล้ว
มีคำว่าเบคอนอยู่บนหัวเราเพราะเรานับถือศาสนาเบคอน
ใช่ครับศาสนาเบคอนเป็นศาสนาที่ดี
ตอนนี้พี่กำลังนั่ง้ฟาร์มชิวๆแล้วก็ดูรูปแมวพี่ในโทรศัพท์โหผมจะสกรีชแล้วอะผมไม่ชอบมันเลยมันหน้าตาดูเจ้าเล่ห์
โอ ไม่นะ อะ โอ้ my god พี่ลุมตีกล่องนี้เลยมันเป็นกล่องทรัพย์สมบัติที่พี่จะได้ตังค์
ทุกคน เรามีกล่องพิเศษทุกคนมีกล่องพิเศษเราจะวิ่งไปทุกคนเราจะวิ่งไป
ที่พี่จะได้ตังค์ โอ้ไม่นะพี่โต๊ดมันวิ่งอะไรไม่เราตีกล่องไหนอยู่พี่โต๊ดรู้เหรอ
ไม่พี่เจอกล่องของพี่เว้ยพี่ไม่แย่งของกล่องของอายหรอกนี่พี่เจอกล่องพิเศษอยู่
ไหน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 อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวมาแย่งพี่โต๊ดแทน
อายอย่ามายุ่งแถวนี้
<laughs> พี่โต๊ด
ออกไป
พี่โต๊ดนะแย่งกันแบ่งกันได้
ออกไปออกไปออกไป
แบ่งกันไม่ได้เหรอเห็นดาบในมือไหมเห็นคาตานะในมือไหมเห็นไหม
บอกไป
<chuckles> เดี๋ยวหยิบมาฟันนะ
ไม่ อย่ามายุ่งกับพี่นะพี่อยากได้กล่องนี้แกด้วย
โอ้ไม่นะฟรีโต๊ดนั่นมันมาแย่งฟรีโต๊ดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่
อ้าย beginner มันมาแย่งฟรีโต๊ด
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ได้อะไรเนี่ยเฮ้ย
อะไร
มันได้มันคือว่าพี่ได้ fusionอะไรสักอย่างอ่ะ fusion redesign อะไรสักอย่างอ่ะไอ
อะไรมันทำอะไรได้ล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่น่าจะมาฟิวชั่นได้นะในแบบว่าด่านสูงๆอะไรเงี้ย
ฟรีโต๊ดก็ลองดูแล้ว
แต่ว่าตอนนี้เงินผมพอที่จะแบบว่าไปอ๋อนี่ไง Resize for first page in อ๋อมันต้องเข้าไปใน room 9อ่ะไอ
โอ้ต้อง room 9แน่
ใช่แล้วเนี่ยอยู่ room เท่าไหร่กันเนี่ยอุ้ยได้แอปเปิลอีกตัวทุกคนได้แอปเปิลอีกตัวแล้วครับโอ้โห
ตอนนี้เราอยู่ room 2ฟรีโต๊ดเราอยู่
ดีใจมากดีใจมากได้แอปเปิลอีกตัวแล้ว
ซื้อตัว 1.5 โอ้ my god เราคุ้มไหมเนี่ยโอเคเอาเป็นว่าเราซื้อไปก่อนสักตัวหนึ่งแล้วกันทุกคนเราเสี่ยง
โอ้โหไอรวยมากแต่เราเจอกล่องพิเศษทุกคนเราเจอกล่องพิเศษ
โอเคเราได้ ทำไมเราได้ตัว
กล่องพิเศ ษ
common แต่ก็ยังดีทุกคนมันค่าพลังเยอะกว่า ambush อีก
เราจะสุ่มกันเลยนะครับดูว่าเราจะได้อะไรเราไม่ได้ตัวกระจอก common เลยคนเราจะได้โหดกว่าไอแน่นอน
โถ ขอให้มันเป็นอย่างนั้นจ้า
ได้แล้วเว้ยได้แล้ว
เฮ้ยฟรีโต
พี่ได้ซีกพี่ได้ซีก
ส ไม่ฟรีโตสโมหรือเปล่าเนี่ย
ไม่โมนะนี่ใส่ให้ดูเลยเฮ้ยเป็นไงนี่ตาเดียวนะเห็นปะ
ไหน โอ้โหฟรีโตสได้ได้ยังไงอ่ะบ้าไปแล้วเดี๋ยวตีกล่องทองดีกว่าทุกคน
พอดีว่าพี่เก่งกันนะทุกคน
ตีกล่องทองดีกว่าทุกคน <chuckles>
เนี่ยแล้วมาแย่งเราอะนะครับ
ไม่ได้แย่งนะทุกคนอันนี้มันใครตีใครได้ก็ช่วยๆกันนะทุกคนพี่ไม่ได้แย่งนะทุกคนฟรีโตสใส่ร้ายพี่ดิ
เนี่ยเราไม่ได้เลยทุกคน
อะไรมั่วแหละมั่วแหละ
นี่ฟาร์มเรื่อยๆ
อ้า ตรงนี้แล้วห้องต่อไปนี่มันต้องใช้ตังค์เท่าไหร่เนี่ย 1,000 นะทุกคนพี่ใกล้ได้แล้วเดี๋ยวพี่จะไปห้องต่อไปดีกว่าเฮ้ยไปอัพเบคอนอัพไปเป็นอย่างอื่นเนี่ยมัน
อุ้ยสมได้ legendary อะ legendary ambush
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริงโชคดีมากเลย
โอ้ยฟรีโตขี้โม้อีกแล้วโอ้ทำไมฟรีโต
โชคดีจังเลยทุกคน
ฟรีโตโกงป้าอันเนี้ยคืออันนี้พี่ว่าฟรีโตโกงแหละอันนี้จริงๆอันนี้โกงแล้วจริงๆอันนี้พี่ไม่ใช่ว่าพี่จะแบบอิจฉาหรืออะไรนะแต่ว่าคือคนโกงมันก็คือโกงมันยังค่ำอ่ะทุกคน
โกงอีกแล้วโกงอีกแล้ว <laughs> ทำไมเราตีกล่องได้พี่ตีกล่องเหลืองๆพี่ไม่เห็นได้อะไรเลย
คือ ว้ายได้ Legend Ambush เหมือนกันฮ่าฮ่าฮ่า
อ้าวทำไมโชคดีจังเลย
ใช่เพราะว่าโชคดีกับฟรีโตสอ้าวนี่มาเรามีสัตว์เลี้ยงที่โหด
ฉันได้เว้ยได้เว้ยได้อะไรวะโอ้ได้ฟิวชั่นอีกแล้วอ่ะ
ไม่แต่ว่าอยากไอ้นี่มากเลยอยากอัพต้องใช้ตังค์ 5,000 อ่ะแต่ว่าเรามีตังค์แค่400ตอนนี้นะทุกคนทั้งตัวเฮ้ยน่าสงสารจัง
อยากอัพอันเนี้ย5,000อ่ะ
อัพอันนั้น 5,000 เราก็ต้องเก็บตังค์ไปสักพักหนึ่งเลยอะ
แต่ถ้ามีคนมาลัดเราตอนเราเก็บตังค์คือเราจะเสียใจมาก
แล้ว ใช่เพราะว่าเดี๋ยวงั้นเราจะไปรับฟรีโต๊กันทุกคน Let's go ฟรีโต๊อยู่ไหนนะ
ทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ฟรีโต๊อยู่ห้องโอเคเดี๋ยวมาลุมตีฟรีโต๊ดีกว่านะคนตีไป
ทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
นี่ไงนี่ไงแล้วไงอะฟรีโต๊ใครแคร์อะฟรีโต๊นี่ฮ่าฮ่า ฟรีโต๊ไม่ร้องนะการเล่น Roblox มันก็ต้องแข็งแกร่งอะฟรีโต๊
แข็งแกร่ง
ใช่ฟรีโต๊ต้องแข็งแกร่งนะฟรีโต๊
ได้เลยพี่จะแข็งแกร่งที่สุดในโลก
ใช่ค่ะฟรีโต๊ต้องแข็งแกร่งนะครับ
พี่จะแข็งแกร่งที่สุดในโลก
โอ้ตอนนี้เราใกล้จะมีตังค์ครบ 5,000 แล้วนะทุกคนเราจะได้อัพ
อายทำยังไงอ่ะ
อะไร
ทำยังไงให้มีครบ5,000อ่ะอาย
อะไรก็เล่นไปตามเกมไงฟรีโต๊
ไม่เห็นจะทำได้เลยอ่ะ
โอ้เราเป็นลูกี้แล้วทุกคน
ทุกคนอายทำยังไงให้มีตังค์เยอะขนาดนั้นอ่ะเรา
ดู นี่ครับนี่ครับเราเป็นลูกี้แล้วครับดูนี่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 เห็นไหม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 
ทุกคนอายเก่งกว่าผมมากเลยเว้ยผมจะทำการเติมเงินนะครับเพื่อชนะอาย
ฟรีโต๊ไม่เติมหรอกทุกคนฮี
อายรู้ได้ไงว่าพี่จะไม่เติม
ใช่เพราะว่าฟรีโต๊เป็นเบคอนยังไงล่ะ
ไม่ได้แล้วทุกคนต้องไปฟาร์มฝั่งนั้น
ฟรีโต๊ทำไมอ่ะฟรีโต๊ฝั่งนี้
เราจะฟาร์มอันนี้เลยทุกคนอันใหญ่ๆเลย
ฝั่งนี้มีกล่องทองนะ
เราฟาร์มอันใหญ่ทุกคนแล้วนี่เราจะฟาร์มอันนี้เราจะไม่สนคำแบบว่าคำของอายนะครับผม
ฝั่งนี้มีกล่องทองนะ
เฮ้ยผมลืมอายอาจจะได้ boost เหรียญนะครับอายแค่ก็แค่โชคดีครับทุกคน
ว่าจะมีกล่องทองนะ โอ้โอ้ได้ damage boost มาทุกคน
ทุกคนอายโชคดีมากเลยอ่ะทุกคน
damage X2 นะทุกคนพี่แบบโอ้ my god พี่มาตีอันที่ฟรีโตตีอยู่ดีกว่านะทุกคน
อายา
ปุ๊บ
ก็ตีอยู
ปุ๊บ ปุ๊บ่ ปุ๊บปุ๊บ
อาย
ปุ๊บ ฮึบได้เหรียญมาแล้วทุกคน
โอ้
อะไรตีโต๊ดมันก็ได้เหรียญเหมือนกันนั่นแหละน่ะ เรามาตีบอสกันดีกว่าตีบอสไหม
อาย damage เฉลี่ย 1,000 และบอส 100,000
<laughs> เราต้องตีกี่นาทีอะพี่โต๊ด
เอางี้
พี่โต๊ด
พี่อัพได้แล้วโอเคมันต้องมาฟาร์มที่ไกลๆโอ้โหเราก็โง่ตั้งนาน
บอส drop บอส drop มันก็ได้อยู่
ได้ลองตีดิเฮ้ยก็
เว้ยก็มีคนมาช่วยตีฟรีโตสเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
แล้วเนี่ยตีอยู่ไงอุ้ย
มาตอนนี้นะอีกคนนึงเหมือนเขาจะโหด
ฟาร์มเงินฟาร์มเงินฟาร์มเงิน
โอ้เหมือนเขาจะโหดมากทุกคนเรามาดูกันว่าเราจะได้ drop อะไรไกลแล้ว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 เฮ้ย
อุ้ยได้มา 500
ได้อะไรอ่ะ โอ้ โหได้เงินมาเยอะมากโอ้โอ้ทุกคนตอนนี้พี่มีตังค์เป็นหมื่นแล้ว
โคทำไมอายได้หมดเลยอ่ะ
ทุกคนตอนนี้พี่มีตังค์เป็นหมื่นแล้วนะ
ทุกคนครับทำไมอายได้หมดเลยอ่ะ
ก็เพราะว่า Roblox มันรักฉันยังไงล่ะ
ผมเกลียดโล
ฉันจะไปห้องต่อไปแล้วห้องต่อไป
ผมเกลียด เกม Roblox ที่สุดเลย
โอ้ห้องต่อไปนะทุกคนใช้ตังค์10,000ในการเปิดพี่ก็ได้นำฟรีโต๊ะมาแล้วตอนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วห้องนี้
ขณะที่อายมีอยู่10,000ตอนนี้ฟรีโต๊ดมีอยู่3,000
โอ้ไม่นะฟรีโต๊ะโอ้ตรงนี้มีการสุ่มสัตว์ด้วยนะทุกคนพี่ลองไปดูดีกว่าว่าฟรีโต๊ะตามมาแล้ว
เอ้ยออกไปไม่ได้ทำยังไงดี10,000ไม่มีตังค์
โอ้ไม่นะฟรีโต๊ะทำไมฟรีโต๊ะเล่นเกมกากอย่างนี้เนี่ยเอ้ยใช้ไม่ได้เลยทุกคนจนพี่มี5,000แล้วนะทุกคนฟรีโต๊ะพี่เท่าไหร่
<laughs> อายมารับกูด้วย
รับยังไงล่ะเปิดประตูออกมาเองสิไฟ
โอ้ยทุกคนเรารีบฟาร์มตังค์นะครับตอนนี้มีอยู่ 7,000
ตอนนี้พี่มี มันเรื่อง โอ้มี8,000เมื่อกี้ฟาร์มได้เยอะกับฟรีโต๊ะอีกโอ้บอส drop ทุกคนดูซิว่าพี่จะได้อะไรโอ้
ทำไม
โหได้ตัวกาก
ทุกคนผมไม่ได้บอสอีกแล้วผมได้ตังค์แค่1,000เดียวเองเนี่ยทำไมอายโชคดีจังเลย
<chuckles> ไม่นะฟรีโต๊ะไหนตอนแรกบอกว่าตัวเองโชคดีนักหนาไง
ทุกคนครับตอนนี้คืออายเป็นเทพทูคนใหม่นะครับของเกม Roblox
ไม่ ไม่ค่ะเราไม่เคยเติมนะคะเพราะเราไม่มีตังค์
ขอได้ผีได้ไหมอยากได้ผีอะผีตัวฟ้า
มาตัวนี้มาได้ตังค์ไหมโอ้โห
เฮ้ยได้ไข่
ได้ตังค์มา1,000นะครับแต่ไม่ได้ไข่
ได้ไข่ ได้ลัชโอ้ no
โอ้ไม่นะพี่โต๊ดโอ้พี่โต๊ดผ่านมาได้แล้วเหรอครับดีใจด้วยนะ
โอ้โห ได้ลัชตีตั้งนาน
โอ้ได้ลัชเหมือนกัน
โอ้ตรงนี้สามารถสุ่มไข่ได้
ใช่แล้วพี่โต๊ดแต่ว่าต้องใช้10,000นะ
โอ้อยากได้ตัวนี้จังเลยที่มันชื่อว่ากรีซ
กรี
กรี
ซ
ซ
กรีซสวัสดีฉันชื่อกรีซพี่โต๊ดอย่ามาใส่ร้ายคนอื่นแบบนี้สิคนเขาก็ฟาร์มดีๆ ทุกคนตอนนี้นะทุกคนพี่ใกล้แล้วนะทุกคนนี่ใกล้
<laughs> มีกล่องทองนะครับทุกคนแต่เราจะไม่เอาแล้วกันเราจะเอาเตียงนะครับ
เราเอาครับเราเอาครับ
เพราะว่าเราแบบเราค่อนข้างที่จะรวยแล้วทุกคนเราไม่ต้องการแบบกล่องทองแล้วไงทุกคน
เราเอา เราเอาครับก็คือเผื่อมันได้ coin boost หรือได้เป็น boost นะทุกคนพี่ก็จะรวยเร็วกว่าพี่โต๊ดนะทุกคนสาเหตุที่พี่เอากล่องก็เพราะอย่างนี้นะทุกคน
ก็คืออายไม่ได้เหรอครับทุกคนเพราะเมื่อกี้พี่ตีคนเดียวพี่ยังไม่ได้อะไรเลยครับพี่โชคร้ายมากเลย
ไม่ค่ะเพราะว่าพี่โต๊ดดวงไม่ดีต่างหากฮ่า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 
ดีใจด้วย
ทุกคน พี่ใกล้ตีกล่องทองเสร็จทุกคนเรามาดูดีกว่าว่าเราจะได้หรือเปล่าฮะอ้าวไม่ได้อะไรเลยพี่โต๊ดมาลัดไปใช่ไหม
แฮ่ ได้เวลาสุ่มครับทุกคน
ไม่เป็นไรครับทุกคนแต่พี่เป็น beginner แล้วตอนเนี้ย
ได้ common อีกแล้ว
ว้ายพี่โต๊ดเราเป็น beginner แล้วนะดูดูดูว้ายไอ้ลูกี้ว้ายไอ้ลูกี้
สำหรับคลิปนี้ทุกคนขอตัวลาไปก่อน dislike พี่ไออย่าเล่น
อะไรอะไรว้ายว้ายลูกี้
อย่าเล่น